พวกลูกหลาน เมื่อเวลากูหมดชีวิตหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วพวกมันก็จะได้นวงเหนียวเลย ให้เขาไปเถอะมันจะเสียเจตนาของกู มึงจะไว้ได้ก็อย่าให้เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปไม่ได้หรอก อย่างน้อยอย่างมากที่สุดก็แค่เจ็ดวันก็พอแล้ว พี่น้องจะพากันมาถวายน้ำสงฆ์หรือจะไม่มาถ้าไม่มีคนมาก็ส่งไปซะเลยถ้ามีคนมาก็ให้รอสักเจ็ดวันเนี่ยที่ก็ส่งไป อย่าให้เสียเจตนาของพี่น้องลูกหลาน กูก็ไม่ตัดเล่นเต้นขาดอะไรยังเป็นห่วงลูกหลานคือกัน แต่ว่า กู บริจาคไปนะพวกมันก็ควรจะโมทนาสาธุการกับกูทำบุญร่วมกับกูไปเถอะลูกหลานเอ้ย ของอะไรทุกอย่าง เกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนหรอก หมู่พวกเพื่อนฝูง ญาติมิตรสหาย เมื่อเวลาดับจิต หรือว่าหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว เขาก็ไปส่งได้แค่เมรุเท่านั้นแหละเนอะต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้เราจะไปสู่สุคติ หรือทุคติตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ จะ บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละที่ประคับประคองเราไป หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แค่เมรุ ต่อไปนั้นก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเอง ที่จะสร้างทำเอาไว้นี่แหละตัวบุญตัวสำคัญที่นำไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดี อย่าเป็นคนเนรคุณ ต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง คือมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ประเทศบ้านเมืองอย่างหนึ่งเกิดมา ให้ เกิดมาสร้างคุณงามความดีให้ประเทศชาติบ้านเมืองอย่าไปก่อความเดือดร้อนให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะลูกหลานเนื้อ พยายามสร้างคุณงามความดีเอาไว้ ไม่พอร้อยปีเดี๋ยวก็จะตายตายเดี๋ยวก็จะพลัดพรากจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอก พระที่มาในงานศพของกู มึงก็รู้อยู่แล้ว ว่าความตายเป็นของธรรมดาท่านก็รู้อยู่แล้วเนื้อญาติโยมพี่น้องที่มาจากไกลจากไกลก็อย่าไป ร้องอย่าไป ร้องได้ก็ไม่ได้คืนร้องทำไม ให้ปลงว่าอนิจจังทุกขังอนัตตากันตามตามกันไปเถอะอย่าได้ไป นั่งร้องนั่งพิรีพิไรอยู่อะไรแล้ว อย่าไป สงสัยเลยว่าจะไม่ตายคนร้องตามกูก็ตาย ไม่อยู่ไปได้เพียงไหนดอกไม่อยู่ไปได้พอร้อยปีพันปีดอกเดี๋ยวก็จะตายอย่างกูนี่แล้ว อย่าร้อง อย่ากล่าว อย่าพิริพิไรแต่บันคุณงามความดีเลยของกูเลยพวกมึงก็พยายาม ลองทำมาสังเวชว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแต่ละเลย พอแล้วไหมนะ เนาะ
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก พอคิดคำพูดได้ใหม่ก็เอาใหม่อีก
เนาะ
วันที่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 
เออไหนไหนเอาปฏิทินมันเลย
เก้า
เอาปฏิทินโน้นยัดอยู่ไหน มามา
เออเก้าเสาร์ ขึ้นสามเดือนมิถุนายน ที่สิบเก้าเดือนมิถุนายน
เออวันนี้กูก็ลืมไปมึงเอ้ย วัน ขึ้นสามค่ำ เดือนแปดปีวอกวันเสาร์ เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ด ที่กูจะได้ลำลาพาจากพวกมึง กูมา อ่านมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้ พวกมึงจะได้รู้ว่าเดือนแปดหรือขึ้นสามค่ำเดือนแปดปีวอกวันเสาร์ เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดวันที่กูพูดให้ฟังวันนี้ พวกมึงเมื่อเวลากูตายแล้วก็พากันมารดน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมาลำบากลูกหลานเลยมารดได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่างกูนี่เน้อ ทำไม่ได้ก็ให้พยายามรักษาศีลห้าศีลแปดไปเถอะ เพื่อนั่นแหละจะได้เป็นพาหนะขับขี่ไปในทางธุรกันดาร อันนี้ก็พอแล้วว่า เนาะ ทีนี้ก็ต่อไปนึกได้เอาอีกเนาะ
เอาอีก
ไป ทีนี้จดเอาไว้เนาะ
ครับจดพอพูดพอมองพูดเลยก็พูดวันที่ก่อนเลย
อืม
พูดวันที่ก่อน
วันนี้ก็จำได้ ได้
ได้
มิถุนายนสองห้าสี่เจ็ด ขึ้นสามค่ำเดือนแปดปีวอกวันเสาร์ วันที่พูดนี้กูก็ไม่ใช่นัก พูดนักปฏิภาณอะไรกูก็พูดไปตามภาษาพูดเกะๆกะกะไปพอได้ยินได้ฟังว่าเป็นเสียงกูก็เอาแต่ลูกหลานเลย วันนี้ก็พอแล้ว วันต่อไปเทว่ากูนึกได้กูก็จะพูดให้ฟังอีกเน้อ พอ วันนี้ก็ถึงเนาะ
ครับ
ดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะ
ก็ เอาไปหลายตอน
วันนี้ก็ดีดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะ
แต่ก็ไม่ได้ยินเลยนะ
ดีกว่าจะมักมา
ตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้นบนเวทีเพื่อจะไปบันทึกภาพ
ตายเลยก็ยังพูดได้พูดนิดหน่อยก็เลย
พูดไปก็มาตายเลย ตายเลยพูดได้เลย ป่วยเจ็บก็พูดไม่ได้ พูดดีกว่า
เพื่อเอาไปเผยแพร่
ใจดีมันต้องมีคนถาม
ประชาสัมพันธ์
นะครับ
มันไม่มีคนถามมันก็ไม่ได้พูด
ผมอยากให้หลวงพ่อมันพูด
ตอนนี้ผมขึ้นไปข้างบนนะเพื่อจะบันทึกภาพ
แบบพูดเป็น เป็น แบบพูดในเรื่องธรรมะเรื่องอะไรไปหลวงพ่อเรื่องเกิดแก่เจ็บตายอะไรพูดไปครับ
นั่น มันต้องมีคนถาม ไม่มีคนถามก็พูดไม่เป็น
คนเราเกิดมาก็ เกิดแก่เจ็บตายแหละ หลวงพ่อนึกอะไรได้ก็พูดไปเลยก็ได้หลวงพ่อ
คนเราเกิดมาก็มีแต่เรื่องที่เกิดแก่เจ็บตายเกิดมาสร้างบารมี เกิดมานี่ก็มาสร้างบารมี ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่ง เกิดมา ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราอีกก็อย่างหนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดี ปะปนกันอยู่อย่างนี้แหละ บางทีเกิดมาก็มาเที่ยวฉกเที่ยวขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ฆ่า ฟันดันแทงซึ่งกันและกันเกิดมาก็มาอิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกันบางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่ บาปแต่กรรมอันนี้ไม่ดีหรอกลูกหลานเอ้ยเกิดมาก็มา สร้างบารมีกันเถอะมาสร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะอย่าไป อิจฉาตาร้อนอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมให้กันซึ่งกันและกันเลย สร้างคุณงามความดีเถอะอย่าไปทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็คือเที่ยวฉกเที่ยวขโมยเที่ยวฆ่าเที่ยวปล้นเที่ยวจี้เขาเที่ยวปล้นทรัพย์เขาแล้วก็ฆ่าเจ้าทรัพย์ เที่ยวอิจฉาตาร้อนกันอย่างนี้เนี่ยมันเกิดมา จากเวรสร้างกรรมไม่ใช่เกิดมาสร้างบารมีดอก คนที่เขาเกิดมาสร้างบารมีเขาก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาทานไปตามหน้าที่ของเขาแหละลูกหลานเด้ออย่างกูนี่กูก็ทำพอสมควร กูก็ทำก็ไม่มากไม่น้อยแล้วกูก็ว่ากูทำพอดีๆนั่นแหละ พอแล้วปนี้กูก็พูดให้มึงฟังปนี้พวกมึงคนมีสติสัมปชัญญะก็ทำอย่างกูนี่นะลูกหลานเด้อ พอ เอาละ วันนี้ก็เถอะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ยินเลยด้วยจ้ะ
ของอาจารย์ต้อง มานำทุกวันนะครับ
เมื่อเราผมเข้ามาช่วยทุกวัน มาได้ ครับ ก็เข้ามาช่วย พอดีเขาให้ผมมาช่วยดูแลเรื่องพิธีกรรม
อืมผม
พิธีกรรม
เมื่อคืนนี้ก็เจอท่านอยู่
ครับ
ปกติท่าน โทษนะครับท่านรับราชการที่ไหน
ที่นี่แหละครับเกษียณแล้ว
อ๋อเกษียณแล้ว
สิบเอ็ดปีแล้วอายุเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเอ็ด
อืม โอ้ ก็ รุ่นอาจารย์สุวัสดิ์เนี่ย
คือวัดไหนจิต จิตจิตปณิ
เออ จะถ่ายรูปอะ
จิต จิตปณิชัย
ครับครับเมื่อคืนนี้ก็ไปทานข้าวต้มด้วยกันเนี่ย
เห็นอยู่ ผมก็ว่าอ้าวเนี่ยถ่ายรูปมันจะสวยไหมล่ะเนี่ยมันมันมันแก่ได้ขนาดกล้องแก่หรือเปล่าคนแก่หรือเปล่าผมแซวอยู่เมื่อวาน
ครับ ผม
ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่
นี่แหละ
พนมศึกษา
ผมผมชอบเลยอาจารย์ผมชอบเกี่ยวเรื่อง วัฒนธรรม จารีตประเพณีแล้วก็มีโอกาสได้มาถ่ายรูปครูบาอาจารย์
ดี
ครับ สมเด็จพระสังฆราช
เออ
องค์ที่ท่านมรณภาพเนี่ยผมถ่ายเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
ครับที่วัดบวร โอ
ท่าน้มางานหลวงปู่ชอบนะฮะ
โอ
หลวงปู่ช้อบผมก็ได้ถ่าย
โอ้ไม่ใช่ภาพของท่านหรือที่เผยแพร่เป็นอะไรแบบนี้ที่
เยอะ เยอะเยอะ
อะไรแบบนี้ที่เขาไปแพร่สู่ชนไปทำไปกินบ้างครับ
ครับครับ ครับ แต่ผมใช้ทุนส่วนตัวแล้วผมก็ถวายหมด
โอ
หลวงตาบัว
้
ผมก็อาจก็
ตาบัว
ถวายหมด ผมผมจะมีเว็บไซต์ของผมอยู่
โอ้ครับดี
มีเว็บไซต์แล้วก็มีอ่าเฟซบุ๊ก ยูทูบ ผมจะชอบไปตาม ประเทศต่างๆ ของศาสนาแต่ผมโทษนะผมไม่รู้ภาษาอังกฤษ
โอ้แต่ไม่เป็นไรเราใช้ภาษาอย่างอื่นสื่อสารเอา
ผมก็ ผมก็ไป ผมเห็นแล้วเอ๊ะ ฝรั่งก็มาเที่ยวบ้านเราได้อะไรนะ ผมก็
แต่เราก็สื่อได้ใช่ไหม
ครับผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาสามสิบกว่าปี เป็นสจสามสมัยสุขาสมัยหนึ่ง มานั่ง รองนายกเลยสอง นั่งประธานสภาเลยหนึ่งเป็นที่ปรึกษาสองครั้ง
จังหวัดเลยเหรอฮะเลย
ครับ จังหวัดเลยก็ลูกศิษย์นี่ก็ท่านธนาวุฒินายกปัจจุบันเนี่ย เขาจบวิศวะ ที่นี่
มีรถวิศวะมพ
ครับ
มพ อ๋อ
หลานผมก็สุทธิชัยสนธิมูลก็จบที่นี่ตอนนี้เป็นผอใหญ่
โอ้
ของแขวงการทาง ควบคุมของเจ็ด เจ็ดจังหวัดของเนี่ยฮะขอนแก่นอุดรอะไรฮะแต่เขาอยู่ส่วนกลาง
ครับ ครับ
ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับท่านอาจารย์หน่อยนะ
ไม่ได้
เออไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ
เออใครใครใครจะถ่ายให้ต้องมีคนถ่ายให้ด้วย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือตั้งเองอัตโนมัติ
ใช้มือถือ
อ๋อ
ตรงตรงนี้ครับเชิญอาจารย์ ครับดีๆตรงนี้ครับ ช่วย กดภาพให้ลุงหน่อยครับ